ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง NK Auto Review แหล่งรวมข้อมูลรีวิวรถยนต์ระดับพรีเมียมที่คุณไว้วางใจได้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถยนต์สุดหรูที่ทั้งดุดันและเต็มไปด้วยพลังอย่าง 2025 Mansory สีเหลืองซึ่งเป็นรถที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่ยังรวมไปถึงสมรรถนะการออกแบบภายในและระดับราคาที่สะท้อนถึงความหรูหราในแบบฉบับของ Mansory อย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย รถคันนี้มาในสีเหลืองสุดโดดเด่นที่เรียกสายตาทุกคู่บนท้องถนน ทุกเส้นสายของตัวถังได้รับการปรับแต่งใหม่ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คุณภาพสูงตามสไตล์ของ Mansory ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าสเกิร์ตข้าง diffuser หลังและสปอยเลอร์ทำให้รถดูดุดันและสปอร์ตอย่างมีระดับ สีเหลืองตัดกับคาร์บอนสีดำให้ความรู้สึกพรีเมียมและล้ำสมัยสุดๆ กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูมีพลังมากยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมที่สามารถปรับตามทิศทางการเลี้ยว ล้อแม็กขนาด 22 นิ้วสีดำด้านพร้อมคาลิเปอร์เบรกสีเหลืองช่วยเติมเต็มลุคสปอร์ตได้อย่างลงตัว ทุกมุมมองของรถคันนี้สะท้อนถึงความประณีตและวิศวกรรมระดับไฮเอนด์ มาดูที่ขุมพลังของรถกันบ้างสำหรับรุ่นปี 2025 Mansory นั้นได้รับการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่จากรถซูเปอร์คาร์ชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Rolls-Royce หรือ Mercedes AMG ซึ่งแต่ละคันจะมีการปรับแต่งเฉพาะตัว สำหรับรุ่นที่เราทดสอบในวันนี้ มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ที่ให้กำลังสูงสุดถึง 750 แรงม้าสามารถทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง 3.3 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงของเครื่องยนต์นั้นทรงพลังอย่างมาก ด้วยระบบท่อไอเสียสมรรถนะสูงของ Mansory ที่ให้เสียงคำรามลึกและเร้าใจเกียร์แบบ dual clutch 8 สปีดตอบสนองได้อย่างฉับไวการควบคุมรถมีความแม่นยำสูงด้วยระบบช่วงล่างแบบปรับแต่งพิเศษและแชสซีที่เสริมความแข็งแรง ตัวรถให้ความรู้สึกมั่นคงทั้งในการขับทางตรงและเข้าโค้ง เปิดประตูเข้ามาชมภายในห้องโดยสารกันบ้างภายในของ 2025 Mansory สีเหลืองคันนี้ตกแต่งอย่างประณีตสุดๆ ด้วยหนังแท้เย็บมือ ผ้าหนังกลับอัลกันตารา ลายคาร์บอนไฟเบอร์ และแสงไฟตกแต่ง LED ที่สามารถเปลี่ยนสีได้เบาะนั่งสไตล์รถแข่งที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความสบาย ในขณะเดียวกันก็หรูหราราวกับนั่งอยู่ในรถซีดานระดับไฮเอนด์ คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งระบบนำทางและการเชื่อมต่อรองรับ Apple CarPlay Android Auto และ 5G UI ภายในระบบ Infotainment เป็นแบบเฉพาะของ Mansory ที่ออกแบบให้ดูทันสมัยและหรูหรา ระบบเสียงพรีเมียมอย่าง Burmester หรือ Bang & Olufsen จะติดตั้งตามรุ่นพื้นฐานที่เลือกใช้ พร้อมระบบควบคุมแบบสัมผัสและระบบไฟ ambient ที่เปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ได้อย่างชาญฉลาด เบาะหลังหากมีจะได้รับการตกแต่งที่ไม่แพ้ด้านหน้า แม้ว่า Mansory จะเน้นการตกแต่งสำหรับผู้ขับขี่มากกว่า พื้นที่เก็บสัมภาระมีจำกัดตามแบบฉบับของรถสมรรถนะสูง แต่ก็เพียงพอสำหรับของจำเป็นต่างๆ คุณภาพวัสดุการเก็บเสียงและตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆ นั้นถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันในทุกจุด สำหรับเรื่องราคา 2025 Mansory สีเหลืองคันนี้ถือว่าอยู่ในระดับซูเปอร์พรีเมียมอย่างแท้จริง เพราะเป็นรถที่ปรับแต่งจากแพลตฟอร์มซูเปอร์คาร์หรู โดยมีการออกแบบเฉพาะบุคคลในทุกส่วน ทำให้ราคาขึ้นอยู่กับรุ่นพื้นฐานและระดับการปรับแต่ง แต่โดยเฉลี่ยแล้วว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 500,000 ดอลลาร์ และอาจพุ่งสูงได้ถึงกว่า 1.5 ล้านดอลลาร์ หากเลือกตัวเลือกเสริมและตกแต่งพิเศษในระดับสูงสุด คำถามที่หลายคนอาจสงสัยก็คือคุ้มค่ากับราคาหรือไม่ สำหรับใครที่มองหารถที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นผลงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสไตล์และความพิเศษเฉพาะตัวคำตอบก็คือคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะนี่คือประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ ไม่เหมือนใครและไม่สามารถหาได้จากรถทั่วไป จบแล้วสำหรับการรีวิวเต็มรูปแบบของ 2025 Mansory สีเหลืองสุดโดดเด่นคันนี้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยว่าคุณคิดยังไงกับรถคันนี้ ถ้าคุณมีโอกาสจะเลือกตกแต่ง Mansory ของคุณในสไตล์ไหนบ้าง แล้วคุณจะเลือกรถคันนี้แทน Lamborghini หรือ Rolls-Royce รุ่นปกติหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง NK Auto Review เพื่อรับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์หรู รถใหม่และการรีวิวเจาะลึกที่ดีที่สุดจากพวกเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ